จะแหกกีแมวตาบอดแล้วเป็นไงนะพ่อมึงก็ไม่ได้มาช่วยนี่นะพ่อมึงไอ้จระเข้เนี่ยเพราะอะไร ก็ไม่ได้สิจระเข้ก็เขาก็ถือข้อมูลไอ้จระเข้ไว้ฮะโอนเงินไปบัญชีใครก็รู้อยู่สุชาดาอะไรก็ไม่รู้ละใครเนี่ยกูก็มีเลขบัญชีอยู่เหมือนกันนะเคยลองโอนไป5 บาท นะ เพราะอะไรมีรูปมีอะไรทุกอย่างเก็บเรียบร้อยมันรู้ว่าใครเป็นใครดังนั้นจึงสังเกตไอ้เข้ไม่เล่นไอ้ไหลเพราะไอ้เข้เกรงใจแมวตาบอดเพราะแมวตาบอดกุมความลับไปหมดว่างๆครับวันไหนนะคุณแมวตาบอดถ้าคุณทะเลาะกับไอ้เข้หรือทะเลาะกับไอ้กระเทียมน้อยหรือไอ้หมูโสโครกเนี่ยทักมาหาผมได้ไหม เอาข้อมูลมาให้ผมก็ได้แล้วผมเดินต่อเอง ผมเดินต่อเองตอนนี้ผมสะดุดแค่ว่ามันหาทางพิสูจน์กับตัวมันในลำบากมากผมมีข้อมูลว่าผมรู้ว่ามันคือใครผมมีรูปมันหมดมีทะเบียนราษฎร์มันทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ผมแค่โยงไม่ได้ว่ามันคือใครไอ้ใหม่ชาละวันคือไอ้คนนี้หรือเปล่าแค่นั้นเอง มันมีแค่ตรงนี้ถ้าคุณส่งให้ผมได้แล้วยืนยันให้ผมได้ผมยอมทำคลิปขอบคุณคุณเลยคุณแมวตาบอด เอาจริงๆยอมเลย เพราะผมมองว่าถ้าสกัดไอ้นี่ได้เนี่ยสกัดได้อีกหลายคน เพราะทุกวันนี้มันก็แค่ทำได้แค่นี้เอาคนมาโพสประจานให้อายอับอายขายขี้หน้าเอารูปที่เคยโดนจับกุมรูปนี้โพสเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็แค่ทำยังไงถ้าสมมติว่าตอนนี้คดีมันยังค้างอยู่เพื่อจะเดินหน้าต่อก็ไปกดรายงานทุกท่านครับถ้าเห็นมันโพสอะไรที่มันโพสอย่างนี้นะฮะไปกดรายงานให้เยอะๆครับไปกดให้มันสักนิดเนี่ยทุกท่านกดเป็นกันไหมเดี๋ยวจะสอนวิธีโพสในการไปกด report เวลาถ้ามันโพสเรื่องอะไรไม่ว่าจะโพสไอ้นี่ปายานโพสผมโพสแม่น้องโพสใครเนี่ยเราเข้าไปกดรายงานกันไประดมกดฮะรายงานรายงานรายงานเนี่ยเดี๋ยวก็ปลิว เดี๋ยวผมจะบอกให้วิธีนะฮะใครทำเป็นบ้างใครทำเป็นแล้วกด5ครับใครยังทำไม่เป็นกด1มาครับนะ add ไลน์ผมมาเดี๋ยวผมจะบอกว่าเข้าไปรายงานยังไง นะฮะ นะแล้วอีกอย่างนึงโอ้โหขนาดเนี่ยไอ้เคยังไม่กล้ากับแมวตาบอดเนี่ยมันถึงไม่อะไรกับไอ้ไหลมากเพราะอะไรมันกลัวแมวตาบอดถืออะไรทุกสิ่งทุกอย่างเคยยืมเงินเขาเคยอะไรขอบคุณสำหรับติ๊กเกอร์นะครับคุณปูเมื่อกี้เห็นแล้วลืมทักไปพอดีพูดกำลังติดลมขอบคุณสำหรับติ๊กเกอร์นะจ๊ะปูเป้นะแล้วตัวมึงเองเป็นแค่ระดับลูกไอ้เคมึงเป็นไอ้หมาบล็อกไอ้หมาชิสุไอ้หมาชิวาว่าโอ้ก็จำเป็น
หย่อนยานนี่นะ ไม่ เนี่ยเขารู้นะตอนนี้เพื่อนหย่อนยานกำลังร้อนเงินอยู่นะหย่อนยานรู้เปล่า นี่สีจะบอกไว้นะ ตอนนี้นะเพื่อนหย่อนยานเนี่ยกำลังร้อนเงินนะ หย่อนยานก็ไปช่วยเพื่อนด้วยเพื่อนหายืมเงินไม่ได้นะ <laughs> เพื่อนหย่อนยาน <laughs> เพื่อนหย่อนยานนะคะประกาศตอนนี้เพื่อนหย่อนยานกำลังร้อนเงินนะคะหายืมเงินหลังบ้านผู้ใดก็บอกให้ยืมนะ ไอหย่อนยานก็ มีก็อย่าไปลืมเพื่อนเก่าเด้ก็ให้เขายืมเงินหน่อยเขาบ่มีเงินเด้ช่วงเนี้ย มีเขาไอเห็นปลา เห็นปลาเรียวเกียวก็เล่าให้ฟังเนี่ยไอ้ข่าวเปล่าปลาเรียวเกียวนี่ได้ข่าวมาเหมือนสีเด้ ปลาเรียวเกียว ป <laughs> ลาเรียวเกียว เอ๊ะ วงในของปลาเลียวเกียวเนี่ยวันนี้เห็นปลาเลียวเกียวพูดเหมือนกันใครยืมตังใครนะ ใครยืมตังใครนะอย่าไปยืมตังเขาบ่อยนะเดี๋ยว นี่อ๋อ นั่นแหละ โอนเงินเข้าบัญชีใครนะเขารู้เขาบอกแล้วว่าเรื่องพวกเนี้ย หน้าต่างมีหูประตูมีช่องบอกแล้วเรื่องพวกนี้มันเป็นเครือข่ายใยแมงมุม อย่าไปยืมตังเขาเด้ อ๋ออย่าไปยืมตังเขา เพื่อนเก่าหย่อนยานเนี่ยแหละเพื่อนเก่าหย่อนยาน <laughs> หย่อนยานไปกู้หย่อนยานดิ ลดทิฐิลงแล้วก็ไปกู้เงินหย่อนยานนั่นหย่อนยานให้อยู่แล้ว เมื่อกี้สีไปฟังปลาเลียวเกียวมันพูดอยู่ปลาเลียวเกียวมันก็มีข้อมูลมาเหมือนกัน ปลาเลียวเกียวมีข้อมูลมาเหมือนกันอันนี้ก็ได้ข้อมูลมา นานแล้วพอสมควร ก็ประจบกับที่ปลาเลียวเกียวพูดนะใช่ไหมปลาเลียวเกียวอี นั่นแหละปลาเลียวเกียวใกล้ละใกล้ละปลาเลียวเกียวสู้สู้ใกล้ละ <laughs> เอานะหน้าไหลลงโอ้251ท่านท่านทำไมกดไลค์แค่128ท่านล่ะคะ <laughs> อับดุลถามมาสิ ใช่ไหมปลาเลียวเกียวอี